อดีตนักฟุตบอลที่ดุเดือดเลือดพล่าน โหดหาม และเขาก็บอกว่าชีวิตของเขานั้นไม่เคยมีสีเทาครับ ไม่ดำก็ขาวไปเลย ตอนที่เขาย้ายไปเล่นที่มักเซยครับ แล้วก็แฟนๆมักเซยนั้นให้การต้อนรับอย่างดีเยี่ยมครับ เอาแค่วันแรกที่เขาเปิดตัวแบนเนอร์ป้ายติดเลยนะครับ ยินดีต้อนรับ ไอ้นักเลงหัวไม้ วันนี้ลองไล่เรียงชีวิตของผู้ชายคนนี้ดูครับ โจอี้ บาร์ตันนะครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้าครับ กับผมจิตกร ศรีคำเครือนะครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ฝากช่องทางของเราไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับ Main Stand Thailand นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ กำลังเพิ่มเติมคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายเลยครับ วันนี้ต่อเนื่องจาก story ที่มันน่าสนใจครับของฟุตบอลอังกฤษครับ ถ้าใครได้ดูข่าวสารมาในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับ มีประเด็นของ Bristol Rovers ครับ ที่ได้เลื่อนชั้นสู่ลีกวันได้สำเร็จ เพียงแต่ว่านัดสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ย พวกเขาต้องเจอกับสคันทอปนะฮะทีมอันดับบ๊วยของตาราง และต้องชนะถึง เจ็ด ประตูนะฮะ เพื่อจะได้มีผลต่างด้วยเสียที่ดีกว่าแล้วได้การันตีเลื่อนชั้นด้วยอัตโนมัติ ซึ่ง Bristol Rovers ทำได้ครับ โอ้โห เป็นเกมที่บ้าคลั่งมากครับ พวกเขาคว้าตั๋วได้อย่างเหลือเชื่อมากๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือกุนซือของ Bristol Rovers ครับ คือโจอี้ บาร์ตัน นักเตะที่อยู่ในความทรงจำ แง่ลบ มากกว่าแง่บวกแล้วกัน อ่ะ ผมใช้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จึงมาคุยเรื่องราวของผู้ชายคนนี้กันหน่อยครับ อดีตนักฟุตบอลที่ดุเดือดเลือดพล่าน โหดหาม มีเรื่องราวเต็มไปหมดเลย แล้วเขาก็บอกว่าชีวิตของเขานั้นไม่เคยมีสีเทาครับ ไม่ดำก็ขาวไปเลย แม้ว่าคนส่วนใหญ่นั้นจะจดจำในด้านสีดำ มากกว่าสีขาวก็ตาม วันนี้ลองไล่เรียงชีวิตของผู้ชายคนนี้ดูครับ โจอี้ บาร์ตันนะครับ จริงๆเขาคือสเกลเซอร์เลยครับ เกิดที่เมืองลิเวอร์พูลครับ แล้วก็เป็นแฟนบอลของเอเวอร์ตันแบบโอ้โห แฟนพันธุ์แท้เลยครับ เข้าสู่อะคาเดมี่ของเอเวอร์ตันเนี่ยตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ บาร์ตันบอกมันคือความฝันมากๆครับ ติดตามอขอลายเซ็นนักฟุตบอล แล้วก็อยู่ตรงนั้นครับ พอได้เข้าไปอยู่กับสโมสรที่ตัวเองรักเนี่ยมันยิ่งแบบ ทำให้ใจมันฟูขึ้น เพียงแต่ว่าจุดพลิกผันขั้นสำคัญก็เกิดขึ้นตอนที่เขาอายุ สิบสี่ ปีครับ โดน คัดชื่อออกอ่ะบอกประมาณนี้ อารมณ์เหมือน ทุกๆครั้งเนี่ยทุกๆปีในการเลื่อนชั้นขึ้นไปสู่ทีมที่รุ่นใหญ่ขึ้นเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีการคัดเลือกเด็กๆเนี่ยซึ่งโจอี้ บาร์ตันเป็นหนึ่งในคนที่โดนคัดออก ด้วยเหตุผลอันคลาสสิกมากครับ ตัวเล็กเกินไป บาร์ตันบอกโอ้โหแย่เลยครับตอนนั้น มันเหมือนกับ ฟ้าถล่มลงมาเลยครับเขาไม่เคยมี ความคิดที่จะออกจากเอเวอร์ตันเลย เพราะที่นี่คือสโมสรที่เขารักมากมันยากจริงๆครับแต่สุดท้าย สิ่งหนึ่งที่เขาคิดได้ก็คือเอาละ จะลองดูจะลองเดินทางด้วยสองขาของตัวเองดู และจะทำให้คนที่คัดชื่อของเขาออกเนี่ยรู้สึกเลยว่า สิ่งที่เขาทำนั้น มันคิดผิดครับแล้วบาร์ตันก็ลุยแหลกเลยครับจนได้มาอยู่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ในชุดอะคาเดมี่แล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมา และถูกเควินคีแกนครับดึงขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ในปี สองพันสอง ครับนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของผู้ชายคนนี้แล้วเรื่องราวมันก็ออกตัวเลยครับแม้ว่าจะเป็นเด็กดาวรุ่งครับ เพิ่งถูกเรียกตัวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ไม่นานแต่ด้วยความที่บุคลิกของเขาเป็นแบบนั้นนะครับโจอี้ บาร์ตันปรับตัวเข้าสู่ฟุตบอลระดับสูงได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ว่าจะไม่มีคนคอยดูแลหรือให้คำแนะนำอะไรมากมายครับแต่ในพื้นที่หรือในตำแหน่งที่เขาลงเล่นเนี่ยก็คือเล่นกองกลางนะครับมันต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับทุกๆคนแล้วด้วยบุคลิกด้วยความห้าวหาญของเขานะครับ ก็มักจะเป็นคนที่คอยออกคำสั่งทั้งที่อายุยังน้อยๆอยู่นะฮะยี่สิบต้นๆอยู่ กลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลในห้องแต่งตัวครับ และก็มักจะ พูดตรงๆกับเพื่อนร่วมทีมครับถ้าคุณเล่นไม่ดีเล่นแย่ซ้อมห่วยโจอี้ บาร์ตันจะเป็นคนแรกที่มาบอกเลยครับว่าเฮ้ยแกนี่มันห่วยจริงๆว่ะ ปรับตัวหน่อยเว้ย แก้ไขหน่อยเว้ย ซึ่งบางครั้งมันก็อาจจะมากเกินพอดีครับเขาเติบโตขึ้นมากลายเป็นนักเตะในระดับซีเนียร์ของซิตี้หลังจากผ่านยุคศตวรรษใหม่ขึ้นมาแต่ว่าด้วยความที่ห้าวหาม ดุเดือดแบบนี้แหละครับ บางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกใจใครไปซะทั้งหมดจนแมนซิตี้นั้นเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครับได้เจ้าของใหม่เข้ามาลงทุนนั่นก็คือคุณทักษิณชินวัตร แล้วก็ค่อยๆเริ่ม rebranding ครับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด เป็นต้นมาครับระบบการทำงานของแมนซิตี้นั้นถูกรื้อใหม่หมดเลยครับมีการจ้างโค้ชใหม่อย่างสเวนโกรันอีริกสันเข้ามาการใช้ระบบแมวมองที่ดึงนักเตะต่างชาติอายุน้อยๆเข้ามาเพื่อยกระดับคุณภาพของทีม นอกจากนี้ยังส่งเสริมเรื่องของภาพลักษณ์ของสโมสรด้วยครับและแน่นอนครับ เมื่อมีอะไรใหม่ๆเข้ามา สิ่งเก่าๆก็มักจะถูกโละออกไป และหนึ่งในนั้นก็คือโจอี้บาร์ตันนี่แหละครับเหตุผลง่ายๆเลยครับก็เรื่องราวของพฤติกรรมความรุนแรงคำพูดที่ มันไม่ควรพูดแล้วคดีของเขาเนี่ยโอ้โหยาวเป็นหางว่าวครับซึ่งเพียงพอครับที่ทำให้แมนซิตี้นั้นต้องการเปลี่ยนแปลง เพราะถ้ามีโจอี้บาร์ตันอยู่นะฮะ ไอแผนงานที่จะ rebranding ภาพลักษณ์ของสโมสรเนี่ย อาจจะยากหน่อยจำเป็นต้องหั่นเนื้อร้ายออกไปครับและถ้าเรามาดูเคสตัวอย่างความรุนแรงของเขาอะนะครับโอ้โหแต่ละอย่างนี่ดุเดือดทั้งนั้นเช่นการมีปัญหากับอุสมานดาโบครับในสนามซ้อมเมื่อช่วงปลายฤดูกาล สองพันหกถึงสองพันเจ็ด มีปัญหาถึงขั้นว่าชกต่อยกันเลยนะครับแล้วภาพที่เราเป็นภาพจำนะฮะของบรรดาสื่อมวลชนอังกฤษก็คืออุสมานดาโบนี่โอ้โห ตาปูดบวมเขียวปัดมาเลยถามว่าเสียใจไหมเสียใจครับ แต่ มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ครับ โจอี้ บาร์ตันบอกถ้าย้อนเวลากลับไป เขาอาจจะไม่ทำมันครับ แต่มันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าโลกของเรามันไม่มี time machine เปลี่ยนแปลงอดีตไม่ได้ครับแต่เขาก็ยืนยันครับว่าไอ้การทะเลาะครั้งนั้นเนี่ยมันไม่ได้มาแบบไร้เหตุผลครับมันมีที่มาที่ไปแต่ถ้าถามว่ามันมีทางออกอื่นอีกไหม ที่ไม่ต้องชกต่อยกันเนี่ยนะครับ ก็คงมีครับ แต่ตอนนั้นเนี่ย ด้วย วุฒิภาวะด้วยนิสัยด้วยมุมมองของเขาเนี่ย มันยากมากครับเขาคิดไม่ออกเลยครับว่าตัวเขาจะจะหาทางออกอย่างไรโดยที่ไม่ต้องชกต่อยกัน เพราะนั่นคือตัวตนของเขาครับหรืออีกเรื่องนึงที่โด่งดังไม่แพ้กันก็คือช่วงงานปาร์ตี้คริสต์มาสเมื่อปี สองพันสี่ ครับนักเตะก็มารวมตัวกันเฉลิมฉลองกันแล้วก็มีดาวรุ่งคนหนึ่งครับชื่อว่าเจมี่ทันดี้พยายามจะเผาเสื้อของโจอี้บาร์ตัน เพราะว่าโดนจับได้ครับ สุดท้ายบาร์ตันก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยครับ ถึงขั้นว่าเอาซิก้าเนี่ยจิ้มตาของเจมี่ทันดี้ กลายเป็นกระแสข่าวในแง่ลบชิ้นโตอีกแล้วบาร์ตันเล่าให้ฟังว่างานวันนั้นเนี่ยมันสุดๆอะครับไม่มีใครที่ไม่เมา เขาบอกแบบนี้ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาตรงนั้นเลือดสูบฉีดฮอร์โมนของเด็กหนุ่มผู้ชายต่างๆนานา มันก็มักจะมี เหตุการณ์แบบนี้ครับที่คุณตื่นมาในตอนเช้าแล้วรู้สึกว่า ไม่น่าทำลงไปเลย เพราะเมาแท้ๆ ซึ่งเขาก็ยอมรับว่า มันไม่น่าเกิดขึ้นครับกับสิ่งที่เลวร้ายแบบนั้นยังมีเรื่องใหญ่ๆอีกมากมายครับสมัยที่เขาอยู่กับแมนซิตี้ทะเลาะวิวาทข้างถนนถูกบันทึกภาพได้ติดคุกเจ็ดสิบสี่วัน แล้วเขายอมรับว่าเมาครับเพราะเมาเลยมันเลยทำให้เป็นแบบนั้นหลากหลายการกระทำครับ มันเป็นเรื่องของน่าจะใช้คำว่าไร้ความรับผิดชอบอย่างนี้ดีกว่า ซึ่งโจอี้ บาร์ตันก็ ยอมรับครับว่า เสียใจครับ มันเหมือนกับว่าผมเกิดมาเพื่อเป็นนักฟุตบอลเดนนรกตอนนั้น ผมทำอะไรโดยไม่ค่อยคิดเท่าไหร่คิดว่าตัวเองเจ๋งระดับหนึ่งเจ๋งพอที่แบบโอเค ถ้าอยู่ซิตี้ไม่ได้ ก็ไปอยู่ที่อื่นก็ได้ ไม่ได้แคร์อะไรแต่มันก็ทำให้ ภาพจำตรงนี้นะฮะฝังหัวแฟนบอลไปแล้วถ้าพูดถึงโจอี้ บาร์ตันกับแมนซิตี้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอาจจะพูดถึง ผลงานของเขาในสนามจริงๆว่าเป็นกองกลางที่ดุดันประทะแข็งแกร่งมีจังหวะการเติมเข้าสู่กรอบเขตโทษหรืออะไรก็ตามแต่อาจจะมีแค่นั้นครับ แต่อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยผลงานนอกสนามล้วนๆครับ พฤติกรรมความรุนแรงทำร้ายร่างกายไร้ความรับผิดชอบเต็มไปหมดเลยซึ่งเขาก็บอกว่าณตอนนั้นมันเหมือนมันสุดโต่งจริงๆครับเหมือนชีวิตไม่มีสีเทาครับคือถ้าไม่ดำก็ขาวไปเลยเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะออกไปทางสีดำมากกว่าซึ่งโจอี้ บาร์ตันก็ ยอมรับในคำติฉินครับแต่สุดท้ายแล้วมนุษย์เรามันก็ไม่มีใครที่ เลวร้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับมันก็จะมีบางแง่บางมุมครับที่ที่สามารถหยิบยกขึ้นมาได้ ซึ่งในเคสของโจอี้ บาร์ตันก็เช่นเดียวกันครับมันขึ้นอยู่กับว่าณเวลาที่คุณอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันสามารถเชื่อมโยงกับบุคคล โดยรอบได้ดีขนาดไหน แล้วสิ่งที่คุณทำนั้นมัน มันส่งผล ในแง่ไหน ถ้าเรามองในแง่ของความสภาวะของการเป็นผู้นำครับบาร์ตันถูกยอมรับในตรงนี้นะครับหลากหลายผู้จัดการทีมชื่นชอบครับที่จะต้องมีนักเตะประมาณนี้อยู่ในทีมสักคนหนึ่ง เพื่อคอยปลุกเร้ากระตุ้นสร้างความกระหายอยากและขับเคลื่อนทีมไปข้างหน้า สมัยที่เขาอยู่กับ Queen's Park Rangers ครับ กุนซือตอนนั้นก็คือนีล วอร์น็อกจัดการโปรโมทให้โจอี้ บาร์ตันนั้นขยับขึ้นมาเป็นกัปตันทีมครับ ระหว่างกลางซีซั่นเลยครับ คือตอนแรกเนี่ยคนเก่าก็คืออเดล ตารับครับ แล้วนีล วอร์น็อกก็ เรียกตารับเข้ามาบอกว่า มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงและมันเป็นการตัดสินใจจากตรรกะของนักเตะจริงๆครับถ้าคุณมีนักเตะแบบนี้เป็นผู้นำทีมมันน่าจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ นีล วอร์น็อกบอกว่าโชคดีที่อเดล ตารับนั้นเข้าใจครับ ยอมรับทันทีครับเพราะเรามาถึงจุดที่ต้องการใครสักคนหนึ่งที่เป็นผู้นำในสนามให้กับทีมจริงๆและโจอี้ บาร์ตันก็เป็นคนที่มี character ที่ชัดเจนที่สุดนอกจากความสดความห้าวของเขาแล้วนะครับยังเคยไปสร้าง ความน่าประทับใจหรือเรื่องราว จะดีไม่ดีเดี๋ยวลองฟังนะครับ ตอนที่เขาย้ายไปเล่นที่มักเซยครับที่ฝรั่งเศสณเวลานั้นเนี่ยฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ครับเขาไปโดยที่มีโทษแบน สิบสอง เกมจากฟุตบอลอังกฤษติดตัวไปนะ แต่พอไปอยู่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเล่นได้ครับ แล้วก็แฟนๆมักเซยนั้นให้การต้อนรับอย่างดีเยี่ยมครับ เอาแค่วันแรกที่เขาเปิดตัวเนี่ยโอ้แบนเนอร์ป้ายติดเลยนะครับ ยินดีต้อนรับ ไอ้นักเลงหัวไม้บาร์ตันบอกว้าว ชอบครับเออมันต้อง ตรงๆแบบนี้แหละ ถ้าคุณมองว่าผมเป็นนักเลงหัวไม้ผมก็จะพยายามใช้ความเป็นนักเลงหัวไม้ของตัวเองเนี่ยสร้างประโยชน์ให้กับทีมให้ได้ ต่อให้จะถูกคู่แข่งบอกว่าตัวเขาเป็นนักฟุตบอลสารเลวก็ตาม แต่ไม่เป็นไรเพื่อสโมสรเต็มเหนียวครับบาร์ตันบอก ผมไปที่ฝรั่งเศสเนี่ยหลังจากที่โดนแบน สิบสอง เกมที่อังกฤษเหมือนเป็นคนไร้ค่าไปเลยครับแต่พอไปถึงที่นั่นครับผู้คนทั้งเมืองครับ โอบกอดผมด้วยความรัก ผมมีปีที่ยอดเยี่ยมมากกับ โอ แอม ครับ และไม่มีวันลืมประสบการณ์นั้นเลยซึ่งช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยนะฮะเขาก็ สร้างเรื่องเอาไว้ไม่น้อยครับเช่น เจอกับสลาตันอิบราฮิโมวิชครับก็แขวะใส่สลาตันครับบอกว่าไอ้จมูกโต บ่นน้อยๆหน่อยเว้ยนอกจากนี้ยังมีปัญหากับทางเจโกซินวาด้วยครับกัปตันทีมของเปเชณตอนนั้นเจโกซินวาก็บอกว่า จูเบตันเป็นพวก พูดไปเรื่อยครับ วิจารณ์ไปเรื่อยเปื่อยปากไม่อยู่สุขแต่เขาไม่ได้พูดถึงชื่อแบบตรงๆนะครับเพียงแค่บอกว่าไอ้คุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยฝากไปถึงนักเตะมักเซยคนหนึ่งด้วยผมจำชื่อเขาไม่ได้หรอก รู้แค่ว่าเป็นนักเตะจากอังกฤษเขาคงลืมไปแล้วว่าบราซิลของผมเนี่ยมีนักเตะเก่งๆมากมาย บราซิลคว้าแชมป์โลกมาห้าสมัย และสมควรได้รับความเคารพบ้างและเขาล่ะ มีอะไรบ้าง ผมแทบจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาเคยเล่นในเกมระดับทีมชาติหรือเปล่าแทนที่บาร์ตันจะสลดนะฮะ เพราะโดน ชุดใหญ่เข้าไปเนี่ยนะกลายเป็นว่าโอ้โหเข้าทางครับ คราวนี้ก็ออกมาตอบโต้ถึงเจียโกซินวาครับบอกแม่ คนอะไรขี้หงุดหงิดจังเลยแล้วก็ใช้คำพูดที่รุนแรงมากครับโดยใช้คำว่าคนอะไรเนี่ยหงุดหงิดง่ายเหลือเกินโถ่เอ้ย ไอ้กระเทยอ้วนใช้คำแบบนี้เลยครับด่าเก่งแบบนี้เนี่ยแปลงเพศแล้วหรือยัง โอ้โหกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยฮะมันเป็น คำตอบโต้ที่รุนแรงมากครับ เพราะมีทั้งการเหยียดเพศที่สาม แล้วก็ด่ากันเลยเถิดไปจนถึงขั้นว่าสโมสรนั้นต้องออกตัวครับเปเช่เนี่ย ดำเนินเรื่องเลยนะครับ เตรียมที่จะฟ้องร้องโจอี้บาร์ตันเลยจนสุดท้าย อาจจะเป็นครั้งแรกๆเลยครับที่โจอี้บาร์ตันออกมาขอโทษในสิ่งที่ตัวเองทำอย่างไรก็ตามครับถ้ามองในมุมของแฟนมักเซยครับในเมื่อโจอี้บาร์ตันคือฝั่งเดียวกันนะครับ แล้วทั้งสองสโมสรก็ถือว่าเป็นคู่รักคู่แค้นกันทั้งเปเช่กับมักเซยครับ การกระทำครั้งนั้นของโจอี้บาร์ตันเนี่ย ทำให้แฟนๆมักเซยนั้นบางส่วน สะใจเหลือเกินครับมันอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บกดครับเพราะผลงานในสนามนั้นสู้กับเปเช่ไม่ได้หรอกครับถ้ามันจะมีใครสักคนนึงที่ลุกขึ้นมาแล้วอยู่ฝั่งของมักเซยนะครับมันเหมือนเป็นตัวแทนครับ ตัวแทนในการในการปะทะเผชิญหน้า แม้ว่าวิธีการเนี่ยมันจะไม่ถูกต้องก็ตามจนมาถึงช่วงท้ายอาชีพของโจอี้บาร์ตันครับ ก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันดูดีขึ้นครับนอกจากฝีปากที่ยังแสไม่เปลี่ยนแล้วนะฮะแต่อย่างน้อยครับเรื่องของพฤติกรรมความรุนแรงนอกสนามเนี่ยก็ปรับลดลงตามอายุส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเข้าชมรม เลิกสุราครับโจอี้บาร์ตันบอกติดเหล้าตั้งแต่อายุยังเด็ก ตอนเป็นดาวรุ่งซึ่งพอเลิกได้นะครับมันนำมาซึ่งสมาธิในการเล่นมากขึ้น มีสมาธิในการทำงานมากขึ้นและสร้างผลงานได้ดีขึ้นครับในช่วง ท้ายๆอย่างเช่นการพา เบอร์ลี่เลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดเมื่อปี สองพันสิบห้า รวมถึงในช่วงขวบปีที่เล่นให้กับมักเซยด้วยครับแม้ว่ากว่าจะพบวิถีที่มันถูกต้อง ก็ปาไปอายุมากแล้วนะครับแต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าที่เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเขาเริ่มแก้ด้วย ทัศนคติของตัวเองครับ แม้ว่าทุกวันนี้ผู้คนอาจจะยังจำภาพเดิมของเขาอยู่นะครับเป็นคนหามรุนแรงถอยเถื่อนดิบแต่อย่างน้อยเขาก็ยังพยายามปรับปรุงตัวครับถ้าเราจะบอกว่าเส้นทางการดำเนินชีวิตของโจอี้บาร์ตันไม่ควรเอาอย่าง ก็คงจะเป็นแบบนั้นครับมันไม่สามารถพูดได้นะครับว่าเฮ้ยนี่คือต้นแบบที่ดี ไม่ได้ครับทำแบบนี้ไม่ได้ครับแต่อย่างน้อยการกลับตัวให้ตัวเองดีขึ้น มันก็เป็นจุดที่ที่ควรพูดถึงครับ อาจจะมาช้าหน่อยครับแต่มาซึ่งเขาพยายามคิดถึงในจุดเริ่มต้นครับว่า มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงโจอี้ บาร์ตันเล่าต่อครับว่าตอนอายุสิบเจ็ดปีครับที่เขาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ครั้งแรกของแมนซิตี้นะได้รับค่าจ้างสัปดาห์ละสามร้อยปอนด์ฟังดูน้อยนิดนะครับ แต่สัปดาห์ละสามร้อยปอนด์เนี่ยก็ถือว่ามากกว่าที่คุณพ่อของเขาทำงานทั้งสัปดาห์แล้วแล้วมันทำให้ติดหลงระเริงอ่ะว่าแบบนั้นก็ได้ครับเขายอมรับเลยครับหลังจากที่เลิกเล่นแล้วก็ตอนที่เป็นโค้ชให้กับฟลีตวูดทาวน์นะครับบอกเลยครับว่าเขารับมือไม่ไหวครับ กับกับชีวิตที่มันเติบโตเร็ว แล้วก็ได้รับการยอมรับจากผู้คนโดยรอบเร็วเหลือเกิน พูดง่ายๆคือมันถูกคาดหวังถูกกดดันครับได้เงินมา พาเพื่อนออกไปเที่ยว แล้วก็เหมือนกับว่าถูกยกยอปอปั้นครับได้รับการยอมรับจากผู้คนจากเพื่อนฝูง ไปที่ไหนก็มีแต่คนรู้จักทำให้เริ่มใช้ชีวิตยากครับทุกอย่างมาเร็วมากซึ่งภายนอกนั้นเขาอาจจะดูแบบดิบเถื่อนดูแข็งกร้าว แต่ข้างในเนี่ยนะ เหมือนกับซ่อนความ อ่อนไหวเอาไว้บางครั้งเขาก็ไม่ได้เก่งเหมือนเหมือนปากเหมือนวิธีการหรือพฤติกรรมที่เขาแสดงออกหรอกครับแต่เขาจำเป็นต้องใช้อะไรบางอย่างครับเพื่อป้องกันตัวเองซึ่งมันก็คือ การแสดงพฤติกรรมที่มันดู ก้าวร้าวนั่นแหละครับ ช่วงห้าปีแรกนั่นแหละครับที่มันแบบถูกกดดันเยอะเหลือเกินบาร์ตันบอกยี่สิบต้นๆเนี่ยเขาก็ต้องกลายเป็นตัวหลักของทีมแล้วถูกคาดหวังถูกกดดันจากแฟนบอลซึ่งเขายอมรับว่า ตอนนั้นเขาหาทางออกไม่เจอครับ นอกจากการดื่ม แน่นอนครับมันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องโจอี้ บาร์ตันยอมรับว่ามันเป็นแค่การหนีความจริง ในวิธีการของผมแค่นั้นเองทุกคนเริ่มมองมาที่ผมตัดสินผมจากมุมมองของพวกเขา ผมเดินเข้าไป ต้องเจอกับสายตาแปลกๆทุกครั้ง เวลาเดินออกไปข้างนอก จากคนที่ไม่รู้จัก จากคนที่ไม่เคยเข้ามา สุงสิงพูดคุยก็เริ่มมาพูดถึงตัดสินเขากดดันเขาอยู่เรื่อยๆผมจึงต้องดื่มเหล้าทุกวัน แม้ว่าผมจะเกลียดรสชาติของเหล้ามากๆก็ตามยิ่งดื่มยิ่งผิดพลาดครับเมื่อเขาทำผิดพลาดสื่อก็เอาเรื่องดังกล่าวเนี่ยมาขยี้เป็นประจำครับจนทำให้บาร์ตันนั้นกลายเป็นนักเตะที่มีภาพลักษณ์ไม่ดี แม้ว่าปากของเขาจะบอกว่าไม่ได้สนใจไม่แคร์อะไร แต่ความจริงแล้วนะครับ เขาพยายามอย่างมากครับที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่นะครับว่า ทำเรื่องแย่สักหนึ่งครั้งต่อให้คุณพยายามเปลี่ยนแปลงไปทำเรื่องดีสักสิบเรื่อง มันก็เป็นข่าวที่ขายไม่ได้ครับ แทบจะไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าโจอี้ บาร์ตันทำดีในเรื่องอะไรบ้าง เพราะทุกคน ถูกฝัง ในความคิด ของภาพลักษณ์ที่มันไม่ดีไปแล้ว แม้ว่าช่วงหลัง ข่าวในแง่ลบอาจจะลดน้อยลงครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเลิกเล่นไปแล้วก็ได้ หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆแล้วก็ตามครับ แต่มีช่วงหนึ่งครับตอนที่เขาคุมทีมฟลีตวูดทาวน์ครับ สองพันสิบเก้า แพ้บาร์นสลีย์ สี่สอง ครับ มีทวีตปริศนาขึ้นมาครับบอกว่า โจอี้ บาร์ตัน มีปัญหาชกต่อยกับกุนซือของบาร์นสลีย์ก่อนที่ทวีตดังกล่าวนั้นจะโดนลบออกไปครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใคร confirm นะครับว่าตกลงแล้วเนี่ย มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแต่สุดท้ายเขาโดนตัดสินไปแล้วครับว่า แน่นอนก็โจอี้ บาร์ตันเป็นแบบนี้อยู่แล้วเพราะสิ่งต่างๆในอดีตที่เขาทำนั่นแหละครับ มันคือภาพลักษณ์สำคัญ ถูกจำในแง่นั้นไปโดยปริยายการหลีกหนีความกดดันการปิดบังความอ่อนแอการแสดงตัวและต้องการเป็นที่ยอมรับ คือสิ่งที่เกิดขึ้นวนไปวนมาในชีวิตของเขาครับและชีวิตของเขาก็บอกกับพวกเราว่าเมื่อคุณมีปัญหา ต้องรับมือกับมันให้ได้ครับ ต้องพยายามแก้ไขของมันครับ ไม่ใช่ไปแสดงออก อย่างอื่น โดยที่ไม่ได้แก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง สุดท้ายแล้วอย่ากลัวครับอย่าหนีปัญหา เผชิญหน้ากับมัน เพราะอย่างนี้ก็ตามแต่ มันก็ยังอยู่ตรงหน้าของเราเนี่ยแหละครับเวลาผ่านไป โจอี้ บาร์ตันก็ค่อยๆแสดงเห็นว่าเขาเริ่มดีขึ้นจริงๆครับ ค่อยๆแก้ค่อยๆทำไป มันอาจจะลบล้างภาพลักษณ์สมัยที่เป็นนักฟุตบอลไม่ได้หรอกครับ แต่ปัจจุบันสำคัญที่สุดครับ เพราะอย่างน้อยณตอนนี้ เขาเป็นกุนซือคนหนึ่งครับที่พาทีมเล็กๆอย่าง Bristol Rovers นั้นเลื่อนชั้นสู่ลีกวันได้สำเร็จสุดท้ายบาร์ตันบอก เขามีความสุขมากครับกับชีวิตณปัจจุบันนี้ส่วนอดีตที่มันเลวร้ายเนี่ยก็ช่างมันครับปล่อยมันไปผมอาจจะดูเป็นคนแปลกประหลาดในสายตาคนอื่น จนมาถึงทุกวันนี้ครับ แต่ก็นั่นแหละครับคือตัวผม ผมแก้ไขอะไรไม่ได้ เพียงแค่ขอน้อมรับมัน ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นแบบนี้ แล้วก็ใช้ชีวิตในปัจจุบันเพื่ออนาคตที่มันดีขึ้น แค่นั้นแหละครับ สำหรับโจอี้ บาร์ตันครับ ดิบเถื่อนฮามโอ้เต็มไปหมดเลยครับ <laughs> ภาพลักษณ์ของผู้ชายคนนี้นะครับอ่ะลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับรู้สึกอย่างไรบ้างกับคอนเทนต์ของเรานะครับอ่ะแล้วก็ช่วงท้ายฝากไว้ด้วยเหมือนเดิมนะฮะสำหรับ Match Point นะครับ Pocket Book เล่มแรกจาก Main Stand ครับรวบรวมบทความที่น่าอ่านน่าสนใจอยู่เต็มเล่มตรงนี้นะครับซื้อหากันได้นะครับทุกช่องทางนะครับฝากไว้ด้วยครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกดให้หมดเลยครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับเรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับสนุกไม่แพ้กันนะครับลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับช่องทางพอดแคสต์อ๋อมีด้วยนะครับทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ